สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปนานกับหัวโล้นร้อนแรงของเรานะฮะ ซึ่ง mission ก็ต่อจากครั้งที่แล้วก็คือ mission กี่อะไรวะอ๋อ mission ครั้งก่อนนะฮะ ก็รู้สึกจะเป็น mission ฆ่าเกย์ในนี่นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ฆ่าอะไรวะ โอ้จำไม่ได้ช่างหัวมันเถอะครับ ภารกิจต่อไปนะฮะ A Vintage Year เชิญรับชมได้เลยครับ อะไรอย่าไปสนใจฮะ
Hello, 47.
ภารกิจนะฮะ
Your next target's in Chile.
ฆ่า ดอนเฟดาโก นะฮะ
His name is Fernando Delgado.
กับมานาเดล ดาโกเอ้ย
Used to be a colonel in Pinochet's intelligence service.
มา นูเอลเดล กาโดนะฮะ
Now he's running a cocaine factory under cover of a vineyard.
หนีก็หนีฮะ โอเค
Satellite images suggest the lab is underground.
อาวุธที่เราต้อง ใช้ ในครั้งนี้นะครับ
Fernando's son Manuel is on the coke trade.
Silver Baller ยา เราเล่น Professional ตลอดนะฮะ จากที่เห็นก็คือไม่มี Easy นะฮะ Normal ก็ไม่มีนะฮะ เราเล่น Profes เลยฮะ เดี๋ยวดูนะฮะ ดูไอ้เหี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง กูปรับ option กัน เสียงแม่งดังเสิร์ช เดี๋ยวฮะ เนี่ยฮะ โอเค แม่งก็ยังดังเหมือนเดิมช่างแม่งฮะ พ่อมึงหยิบ Silver Baller มาทำไม <laughs> โอ้ยเกือบไปครับ อันนี้ครับ เราจะเห็นด้านในเราไปทางนี้ครับ เป็นทางชาวล็อกฮะ ทางนี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับ คนที่ไม่อยากจะตาย เฮ้ย แอบซุ่มมองก่อน เฮ้ย แม่งใครจะมาตุยกันตรงนี้หรือเปล่าวะ โอ้ไม่มี เชี่ยแม่งมาแล้ว เฮ้ย เราทำไปเดินปกตินะฮะอย่าทะลึ่งหยิบปืนขึ้นมานะคะ ไม่งั้นชิบหายกันทั้งวายวอดนะฮะ มึงจะหยิบใส่เลนทำไม โอ้ยไอ้ควายเอ้ย เก็บไป สวัสดีลุง เรายินดีนะ มอง อย่าไปสนใจครับ ถึงว่าจะมองก็อย่าไป มองหน้าจ้องตากับมัน เอาที่นี่เดินตาม มัน มึงยังมองอีกเหรอ ครับ สวัสดีครับ นี่เป็นไง ทีนี้ แน่นอนว่าเราจะต้องลากแม่งมาก่อนนะฮะ เก็บปืนก่อน เดี๋ยวมีคนมาเห็นแล้วมันจะไม่ดี นะครับ เร็วๆๆลากเข้ามาหลังต้นไม้นะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวขยะแตกนะฮะ โอ้ยเฮียมุกควายกะ เข้ามา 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 นี่ครับ โอ้พันด่านนี้ผมเล่นจนเซียนเลยว่าตามจริง ลากมาเข้ามาแล้ว เสร็จกูแน่ งานนี้แหละ มึงจะตายไปแล้วเซล เอื้อ เอื้อ เอาเลย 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 ช่างมาครับ อย่าไร้สาระ เราจะทำภารกิจนี้ด้วยความรวดเร็วสูงนะฮะ หยิบ shotgun มาด้วยเพื่อความเนียนและความเซียนนะฮะ ปั๊บ ทีนี้ก็ ขึ้นมาตามนี้ฮะ อย่าให้ใครเห็นนะเว้ย เดินไปครับเดินไป เฮ้ยเร็วเร็วเร็วครับเร็วครับเฮ้ยลงมาแล้วเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้ว สวยแล้วงามหน้าแล้วครับ มันเห็นแล้วเฮ้ย ทำนิ่งไว้ก่อน กูไม่รู้เรื่องกูไม่ได้หล่นมึงก็ไปสิวะ กินหาพ่องเหรอ มึงรอคู่ขามึงมาตุ๋ยกับมึงหรือไงเดี๋ยวก็ยิงแม่งไส้แตกเลยสัส ทำเนียนไว้ครับ อย่าวู่วาม ความวู่วามเป็น มึงจะยืนอะไรเนี่ยโอ้โหมึงยืนรออะไรอยู่เนี่ย เฮ้ย ค่อยๆลงอะ โอ้ไปแล้วฮะ ทำเนียน หยิบช็อตกันมา ปึ๊บ เนียนละเนียนละ ลงตูดชะมัดเอ้ยมึงไปทำอะไรกันมานะครับตอนนี้มันก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ้ยมึงทำอะไรไก่แก่นั่นมาวะ <laughs> นะครับ อย่าไปสนใจอะไรทั้งนั้นเราเดินตรงต่อไป เฮ้ยมึงจะเห็นกูปะเนี่ย ปีนขึ้นไปครับ โอ้โหกูปีนขนาดนี้ยังไม่มีใครเห็นเลยแม่งเม่มจริงเลย47เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ห่างเสร็จกู ความเนียนก็ต้องใช้ fiber slicer นะฮะ ให้นิ่งที่สุดนะฮะ อุ้ยเชี่ยแล้วเอ้ย มันไม่อยู่ครับ ช่วงตอนนี้เรารีบวิ่งเรารีบเลยดีกว่าฮะเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าครับ เรารอ เฮ้ยถ้าเกิดมาเห็นปืนกูทำไงวะ เข้าไปสิรีบไปนั่งรีบไปเล่นดนตรี เข้าไปก่อนครับตอนนี้คือรอเวลาอย่างเดียวนะฮะ เฮ้ยไปไหนมาวะเร็วๆรีบมาเร็ว เร็วหน่อยเจ้าหนู เหนื่อยแล้วนะ เราไปรอที่อื่นกันดีกว่าครับ ถ้าเป็นปกตินะฮะมัน ไม่มีใครอยู่ เสร็จตู เฮ้เฮ้เฮ้ ฮึบไม่มีใครอยู่ใช่ไหม ตอนนี้มันอาจจะมาแล้วนะฮะเดี๋ยวลองกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บ อ๋อแม่งมาแล้วโอ้กูรอมึงนานแล้วนะ มึงเล่นได้แค่วันนี้เท่านั้นละ เสร็จตู บายบาย ชิบหายวิ่งก่อนแล้ว เฮ้ยหยิบปืนมาด้วย เพื่อความเนียนและความเซียนเหมือนเรียนมา โดดออกหน้าต่างปุ๊บ ยา อิสไปกันต่อครับ อุ้ยแล้วเราจะลงไงเนี่ยอ๋อที่เดิม ที่เดิมไปที่เดิม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปอย่าไปเออลงมาเลยเอา ลงไว้ ค่อยๆลงจากท่อครับปิ้ง เดินไปตามปกติ โอ้ย อย่าไปสนใจยามนะเดี๋ยวเราซวย เดินผ่านไปเหมือนไม่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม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  อืม อืม อ่าฮ่าเสร็จ เรารอดแล้วครับวิ่งไปต่อ อุ้ยตกใจหมดเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ โหตอนนี้ทุกคนกำลังเต้นรำอย่างมีความสุข
De cine.
เออสวัสดีครับ
Tenemos una noticia importante.
ปึ๊บ
Las agencias de noticias están informando que el gobierno ha firmado un acuerdo de extradición con Estados Unidos a cambio del documento firmado por el gobierno.
ไปได้แล้ว
El gobierno recibirá 20 millones de dólares en tecnología sofisticada para vigilancia de alto nivel. Más sobre esta historia cuando vaya desarrollándose.
เรารอ ให้มันไปกัน <laughs> ไปแล้วเสร็จ ตู
La estrella de cine norteamericano Rex Stanton se presentará en la finca Viñeda de Delgado e Hijo en Santa Rosa. Se esperan miles de aficionados para disfrutar del vino y de la comida gratis, más la posibilidad de encontrarse con el héroe musculoso de Motor City Massacre.
ใครมาบ่นอะไรแถวนี้เนี่ย นั่นเราเจอแล้ว เราเจอเป้าหมายแล้ว <laughs> หารู้ไหมว่าจะเสียชีวิต
La estrella de cine norteamericano Rex Stanton se presentará en la finca Viñeda de Delgado e Hijo en Santa Rosa.
โอเคบ๊ายบาย
Se esperan miles de aficionados para disfrutar del vino y de la comida gratis.
เฮ้ยสวัสดี
Posibilidad de encontrarse con el héroe musculoso de Motor City.
เดี๋ยวเรารอมันกัน รอเมื่อโอกาสมาถึง